วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกตัง มยายัง สังโฆ ปฏิคันหะตุ อัจจยันตัง การันตเร สังวริตุง วะ สังเคนะ มีมา มีมา
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นพี่น้องเนาะ เอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางปู่ฤาษีเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ โค้งสุดท้ายเนาะ มาลุ้นด้วยกันว่าปู่สิฟันตัวใด ที่สำคัญล่างยังไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สองตัวล่างเนาะ สองตัวล่างยังไม่ได้เนาะ ได้แต่ชุดบนมาพี่น้องเนาะ ต่องวดก็ให้มา 408 408 480 พี่น้องเนาะ แล้วก็มาโค้งกลางๆ เหาะถอยหลังว่าซั่นเด้อพี่น้อง ก็เลยว่าแปลปริศนาเนาะ ก็เหาะ 56 ว่าซั่นเด้อ ก็ 85 86 ว่าซั่นละพี่น้องเนาะ แต่ที่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเป็นชุดบนเนาะ ชุดล่างยังไม่ได้ เอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟังครับผม
ปู่ ขออาราธนานิมนต์เน้อเจ้าค่ะ ปู่ที่หูแก้วตาทิพย์ ที่อยู่ในวังจอกหลอกแห่งนี้เน้อ ปู่ฤาษีทั้ง 108 ตน ตนหนึ่งตนใดก็ดี ผู้ที่รู้จักเลขฝาและนาทีเลขท้ายของรางวัลที่ 1 ทั้งสามตัว รางวัลที่ 2 ข้างล่างสองตัวเน้อปู่เอ้ย ที่จะออกวันเสาร์แม่นบ่
ครับผม
จะออกวันเสาร์วันที่ 1 เน้อปู่ หริตวานาเมตัง สเมตา ภะทันตา อภิกขิตจิตตาปริตัง ภะทันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะริกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ทะระทะระวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนินทรวจนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวนกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวนกาโร อะยัมภะทันตา ปุตตะกาโม ระเภ ปุตตัง ธนะกาโม ระเภ ธนัง อัตถิกาเย กายะจายะ เทวานัง ปิยตัง สุตตวา อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง นะโม พุทธายะ ปฐวี คงคา พะภุมมะ ขะมามิหัง สาธุ สาธุ นะโม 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 โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง นะโม พุทธายะ พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพ ยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโม พุทธายะ สุคะโต อะระหัง พระพุทโธ นะโม พุทธายะ เรขายันตัง สันตัง วิกังคะเร เอกัจฉาหิ โอกาเส ติฏฐาหิ ทัตถะ มามะ มามา นาราภาสง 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 มหาตุเม ภวันตุเต นาราภาสง มหาตุเว นะโม พุทธายะ นารา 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 นาราราชโตวา โรกโตวา นะโม นะโม ทรง นะโม ทรง นะโม ทรง ธัมโม ทรง สังโฆ ทรง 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 ทรงด้วย นะโม พุทธายะ ทรงด้วยพุทโธ อะระหัง พุทโธ ทรงพระวิสุทธิ์ ทรงพระวินัย ทรงพระพุทโธ ทรงพระธัมโม ทรงพระสังโฆ สังโฆ เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ พุทโธ พุทโธ อะระหันตัง สุคะโต อะระหันตัง สุคะโต อะระหันตัง สุคะโต นะโม พุทธายะ พุทโธ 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 อะระหัง พุทโธ นะโม สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโม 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 โพ โพ โพธิสัตโต พุทโธ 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 พุทโธ
ปูหยัง
ปู่หยังเนาะ ก็มากันเนาะ
ว่า
ปูหยังเนี่ย
ปู่หยังเนาะ ปู่หยังเนาะปู่
ปูหยัง
บอกลูกหลานเด้อ
ปู่ฤาษี อ๋อ
โอ้
มาสั่นเนาะบาด
ฤาษีอีหยังล่ะปู่ พ่อแก่บ่
คือต่ำ ต่ำแล้ว
ต่ำ เอ้า
บดยา บดยา ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีบดยา
บดยา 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 บดยา
ปู่ฤาษีบดยา ชื่อเพิ่น
โอ้ ติ
<laughs> ว้าย มาแบบใดเนาะ สิบ่เห็นจักเทื่อ
เห็นจักเทื่อปู่
โอ้
สิบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะปู่เนาะ
โอ้ย ก็บ่รู้จักเนาะ
ปู่ฤาษีบดยา
เห็นบดยาแล้วบ่รู้จัก
ว้าย
เออ ลูกหลานบ่รู้จักแล้ว
ปู่สิเอาโชคเอาลาภมาให้บ่ปู่
โอ้ โอ้ โอ้
ปู่ฤาษีบดยาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า จะเอาโชคลาภผู้อื่นนี่เด้อปู่
โอ้ มาทันเวลาพอดีต้นปู่
มาเทื่อแรกพร้อมบ่นี่ ปู่มาอยู่โดนแล้วบ่ ปู่ฤาษีบดยานี่ ยังไง ยกมือขึ้นมา 10 10
เอ้ย ปู่
เนี่ย 10
10 เดือน
โอ้ย 10 ปีนึงแล้ว 10 เดือน
จะไปเมื่ออื่นดิ
ฮะ
จะไปเมื่ออื่นนี่ ไปกับบักหนุ่มนี่อยู่นี่ มันจะไปเบิ่งเขานู่น
โอ้ บดยา
ปู่ฤาษีบดยาสิไปงานมื้ออื่น โอ้
เลยออกมาบอกก่อน เลยออกมาบอกก่อน
เลยออกมาบอกก่อน
มาแล้วปู่เอ้ย มื้ออื่นก็สิออกเด้
มื้ออื่นก็สิออกคือกันนะปู่
รัฐบาลไทยเพิ่นสิหมุนขวงหลวงขวงหลวงเด้มื้ออื่นนี่ เอาแม่นๆ เด้อปู่เด้อ คันสิให้ลูกให้หลานก็ได้ ให้โชคให้หมานก็ได้
นี่ นี่
0 เอา คือมีหางดอกศูนย์ปู่
เอา มันสิมาอีกบ่ปู่ มันสิมาอีกบ่ 09 บ่ครับ จังได๋ หันแหม
เก้า
เก้าหั่นล่ะ
ลูกหลานก็ตีวางกันนี่ปู่
เออ
มันม่วนๆๆ หลายรอบแท้
เอา 97
โอ้
ป้าโท ป้าโท บาดนี่ แล้วเห็นมันม่วนก็ว่ามันศูนย์เนาะ บ่ได้แท้เป็นเก้า สองตัวล่างเลยบ่ปู่นี่ สองตัวล่างบ่ปู่
สามตัวตัวนี้
หือ
สามตัว สองตัวนึงนี่
เอาสามตัว
เขียนใหม่กัน
สามตัวนี่
เอาเขียนใหม่ เขียนใหม่
เขียนใหม่
97 อ้าว
ตัวข้างหน้าอีหยังก็ปู่เขียนใหม่กัน
มันสิ สู เอา เก้าคือเก่า เจ็ด
มันสิสาม
สามตัวนี่
เอา
ข้างหน้าเป็นอีหยังปู่คือเขียนติดกัน ลูกหลานก็อ่านเป็นตัวเดียวด้วยน่ะ
ฮะ
เออ อันเขียนห่างๆ กันจักหน่อย
กระดาษมา
กระดาษ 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 กระดาษ
ไว้แล้วบาด
เอา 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 เอา
เอาเป็นแผ่น เอาหน้าเป็นแผ่นบ่ปู่
เอา เอา
เป็นแผ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ จัง เอาบาด
ปาโท ปาโท ปาโท
นี่กระดาษปู่ กา
อ๋อ สีแดงนี่สิ
สีนี่ สีอะไรนะปู่ สีค่อยเข้ม นี่ละปู่ นี่เรา
เรียบร้อยแล้วปู่
เข้
มเลย
เขียนได้เลย เอาชัดๆ เด้อปู่ เอาตัวเพิ่นสิหมุนเป็นเลขรางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ มื้ออื่นนี่ดิ
เอา
สามตัว สามตัวนี่
สามตัวนี่เนาะปู่ บาดนี่เนาะ
สามตัวก็ได้บาดนี่
สามตัวนี่เนาะ ศูนย์บ่ปู่นี่
097
097 097 พี่น้อง โอ้
ก็ยังกลมกลม
โอ้ สามตัว
097
โอ้ มาโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี่ 097 สามตัว
ปู่ฤาษีบดยา
โอ้
ให้เพิ่นหมุนเป็นรางวัลที่ 1 ดิปู่
อันนี้มันของแท้มันบ่ปู่ หรือของแท้บ่เนี่ย ฮะ
ตำตึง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 ทุกวันเนี่ย
ตามตึงตึงตึงอยู่พี่น้อง
โอ้
นี่ให้โชคหลาย
สิบ่แม่นโพดบ่เนาะปู่สิให้สามตัวนี่ฮะ สองตัวสองตัวได้บ่ปู่บาดนี่
เอออยู่เวียงลางปู่
ของเขาให้ไปแล้ว
โอ้ย
เออ
เอ้า
ปู่ฤาษีพ่อแก่ให้ไปแล้วว่างั้น
อ้าว ตัวได้ละบาดนี่
เพิ่นคือว่าปูน
ปู่ถามปู่พ่อแก่ให้ลูกหลานเนี่ยลูกหลานลืมดิ
มันก็ให้หลายตัวอยู่เด้ปู่
เอาเพิ่นมาบุญ
เออ ที่เหาะนั่นนะ ที่เหาะน่ะ ที่พาเราเหาะน่ะ
โอ้ 8586
เออ นั่นน่ะ
โอ้ 8586
อันนี้เป็นปู่ฤาษีบดยา
ครับผม
ปู่ฤาษีบดยาบ่ปู่ดิ
โอ้
พี่น้อง เอา เอาพี่น้อง
เอาพี่น้อง โค้งสุดท้ายเนาะ สามตัว
เพิ่นว่าสามตัว เอฟซีกับพิจารณาเบิ่งเอา
097
วางซั่นล่ะ
หึ
ยังอีกละปู่
กลมๆ นี่ กลมๆ นี่ ลงมานี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
เออ เก้า
นี่ เออ
โอ้ อ้าว เขียนโต๊ดใส่กันเนาะ ปู่ก็ได้ <laughs> เอา 097 เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สามตัว โค้งสุดท้ายเนาะ ปู่ฤาษีบดยามาให้เนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเอา สำหรับสองตัวเพิ่นว่าให้มาแล้วว่าซั่นเนาะ ให้มาแล้ว ก็เดี๋ยวสิ จะมีก็สิรายงานให้ดอกพี่น้องมีตัว
อันนั้นเป็นของปู่แก่เขาหรอกอันนั้น
โอ้ โอ้
เขียนชื่อไว้อยู่นี่ เอาของปู่ฤาษีบดยา
ของไผ ของไผแน่กว่ากันล่ะปู่บาดนี้ ของไผล่ะ
ของปู่นี่ดิ
เฮ้อ
ของปู่นี่ดิ
ปาดโทษ ปาดโทษ
มาอยู่นี่ 10 เดือนน่ะบ่ได้บอกผู้ใดเลข
โอ้ แต่ว่า
มีแต่เราภาวนาเมื่อคืนเราบอก โอ้ ปู่เอ้ย มาอยู่ตั้งนานแล้ว มื้ออื่นนี่ไปด้วยกันเนอะ ว่างั้น
โอ้ โอ้ เปิดเผยมาแล้วพี่น้อง เปิดเผยมาแล้วเนาะ โอ้ ปู่ของปู่เก่งกว่าหมู่เลยติ
ของปู่นี่ดิ
โอ้ สามตัวแตกแท้ๆ ละงานนี้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดือน 9 ไปดิ ปู่จะให้ตลอดเลย
โอ้
ในพรรษานี้เนอะ
เอาม่วนล่วงหน้าเลยล่ะปู่เอ้ย ให้มาสูงวัดเด้อ
อย่าขาดกล้วยกับมันเนอะ
กล้วยกับมัน
กล้วยกับมัน
เอา
หัวเผือกหัวมันหัวควายเด้อปู่
โอ้ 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 เอา ก็สิจัดหาให้ละปู่เอ้ย เขาว่าจะโชคตะมัน หาง่ายอยู่ดอก อ้อมข้างนี่มีแต่มัน
หัวควายกล้วย
กับกล้วย
บ่อึด บ่อึด ปู่ คันกล้วยกับมัน
จะให้มัน
เออ
ปูมีแต่ให้มันละแถวนี้
ก็หาได้อยู่ปู่
เอาไป ไป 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 โชค โชค ลาภ ลาภ หมาน หมาน เฮง เฮง พารวย รวย ลือ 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 โอมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิตเตพหุหาติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ สุขโต อะระหัง พุทโธ นะโมพุทธายะ เพ็งเพ็ง พาพา รวยรวย ลือลือ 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 ลือ โอม เพียง
เพียง
เพียง สาธุ สาธุครับผมเนาะ เอาสามตัว
สามตัว
เนาะ ปู่ฤาษีบดยาเนาะ ให้มาสามตัว 097 เนาะพี่น้องเนาะ
ให้แล้ว
เอา ก็อย่าลืมตัดแล้วพี่น้องเนาะ เอา อย่าลืมตัดแล้วเนาะ
มีเท่านั้นเลย เพิ่น
ก็ 97 07 09 ตัว ก็สิบ่ตัดแน่บ่ปู่เนาะ จะสั้นละ
มาจากไสล่ะปู่
97 ครับผม
นี่พี่น้องนะ สรุป ปู่คันเขียวแล้ว หมุนหวยแล้ว ให้ซ้ำนี่ บ่ให้หลาย ตัดเองเลย เหลือเท่านี้
สรุปโค้งสุดท้าย
เหลือที่วังจอกหลอก
แนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ตัดไปตัดมาเหลือแค่นี้ครับผมเนาะ ค่ะ อ๋อ ขอให้ผู้ใดเข้ามาติดตามทางช่องๆ
ค่ะ เนาะ ให้เฮงๆ รวย
ผู้ใดติดตามแนวทางปู่ฤาษี
อย่าลืมวังจอกหลอกนะคะ อย่าลืมวังจอกหลอกเด็ดขาด
งบน้อย
งบน้อยห้ามพลาด
เนาะพี่น้อง
85 ล่าง
ครับ
097 บน พิจารณาเบิ่งเอา
ครับผม
ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยเนาะ
หาอย่าลืมตัด เพื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดด้วยเนาะ เพราะว่าเลขนี่ซ้ำนี่
ว่ามีโอกาสมา มีโอกาสหลุด แต่ว่าปู่ก็คัดให้น้อยที่สุดแล้ว
07 09
ให้ได้เฮจนนำกัน
ครับผม
นะคะ อย่าลืมวังจอกหลอกนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม โชคๆ หมานๆ สุขุสุขคนพี่น้องเด้อ
ค่ะ รวยรวยรวยค่ะ
ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ มีแต่ความรวย
รวย
นำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ